สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับเตรียมเฮกระทรวงการคลงังเล็งเปิดคนละครึ่งเฟสที่3หวังกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศรอลงทะเบียนได้เลยคืบหน้าแล้วนะครับสำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่3พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน มาทำการอัปเดตการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่3ให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถนำไปใช้ใจ่ายค่าขนส่งสาธารณะได้หวังกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศซึ่งจะมีความแตกต่างจากคนละครึ่งเฟสที่1และคนละครึ่งเฟสที่2ก็คือโครงการคนละครึ่งเฟสที่3จะเปิดให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถนำไปใช้ใจ่ายเพื่อซื้อบริการได้เช่น การจ่ายเพื่อค่าขนส่งสาธารณะกลุ่มคนพิเศษสำหรับรายละเอียดมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำสรรหาจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมข,ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากฐานเศรษฐกิจเมื่อวันที่5มีนาคม 2, 5 6 6ในายกฤษดาจีนวิจรารณะปลัดกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าทางกระทรวงการคลังกำลังอยู่ในระหว่างการออกแบบโครงการโคละครึ่งเฟสที่3เพื่อสร้างกำลังซื้อต่อเนื่องให้กับระบบเศรษฐกิจโดยขณะนี้ ทางกระทรวงการคลังกำลังพิจารณาว่าคนที่สมควรได้รับสิทธิ์คนละครึ่งควรอยู่ที่จำนวนเท่าไรและวงเงินที่จะให้ต่อรายควรจะเป็นเท่าไหรโดยประเมินว่าหากต้องการทั้ง30สล้านคนเท่ากับโครงการเราชนะก็ต้องใช้เงินเท่าไรและมีเงินเพียงพอหรือไม่อย่างไรก็ตามยังไม่ได้สรุปว่า จำนวนคนที่จะได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่3เป็นจำนวนเท่าไรสำหรับความแตกต่างของโครงการคนละครึ่งเฟสที่3ที่จะแตกต่างจากคนละครึ่งเฟสที่1และเฟสที่2ก็คือโครงการคนละครึ่งเฟสที่3จะเปิดให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถนำไปใช้จ่ายเพื่อซื้อบริการได้ด้วยเช่น การจ่ายเพื่อค่าขนส่งสาธารณะเป็นต้นซึ่งสาเหตุที่ทางกระทรวงการคลังต้องทำโครงการคนละครึ่งเฟสที่3เพราะต้องการเห็นแรงกระตุ้นเศรษฐกิจที่อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูซึ่งโครงการคนละครึง่งถือเป็นโครงการที่กระจายไปทุกภาคส่วนโดยเฉพาะร้านค้าขนาดเล็กที่ได้เข้าร่วมโครงการเกือบ2ล้านราย ที่ขายสินค้าและบริการอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้คนออกเงินอีกครั้งเพื่อใช้จ่ายทางด้านนายกฤษดากล่าวสำหรับแหล่งเงินที่จะใช้ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สมนั้นมาจากพรบองเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทหรือไม่นั้นนายกฤษดากล่าวว่ากระทรวงการคลังกำลังอยู่ในระหว่างพิจารณา ทั้งนี้ปัจจุบันเงินกู้1ล้านล้านบาทนั้นในส่วนที่ใช้เยียวยาประชาชน5.55แสนล้านบาทใกล้จะหมดแล้วส่วนที่กันไว้เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่กันไว้4แสนล้านบาทปัจจุบันเหลืออยู่ราว2แสนล้านบาทซึ่งสามารถโยกมาใช้ในโครงการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด 2019ส่วนเงินที่กันไว้เพื่อการสาธารณะจํานวน4 5หมื่นล้านบาทนั้นปัจจุบันได้ใช้ออกไปเพียงเล็กน้อยทางด้านนายกฤษสดายังกล่าวถึงข้อร้องเรียนเรียกร้องให้ทางรัฐบาลทําโครงการช้อปดีมีคืนต่อด้วยทางกระทรวงการคลัง คงไม่ดาเนินการต่อแต่จะให้คนหันมาใช้โครงการคนละครึ่งเฟสที่3แทนในส่วนของข้อเสนอที่ให้ทางกระทรวงการคลังลดภาษีเงินได้นิติบุคคลลงต่ำกว่า20%ในปัจจุบันนั้นทางด้านนายกฤษดากล่าวว่าหากเราต้องการแข่งขันกับประเทศอื่นเพื่อจูงใจนักลงทุน ก็อาจพิจารณาปรับลดได้แต่การเสนอของทางกระทรวงการคลังนั้นจะต้องเสนอเป็นแพ็กเกจคือจะต้องมีทั้งลดภาษีและการหาไรายได้ทดแทนส่วนที่หายไปอย่างไรก็ดีก่อนหน้านี้ทางกระทรวงการคลังได้ทำโครงการคนละครึ่งไปแล้วสองเฟสรวมประชาชน ได้รับประโยชน์จากโครงการคนละครึ่งเฟสที่1และเฟสที่2ประมาณ15ล้านคนได้รับวงเงิน e wallet คนละ3,500บาทสำหรับคนที่สามารถลงทะเบียนได้สำเร็จอย่างไรนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมหากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube hsr channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังขอให้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทางช่อง YouTube hsr channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามตัวหนังสือสีแดงที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างท่านสามารถารับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหวที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันของท่านทางช่อง YouTube h อ c h a, T a n ท e l ได้ก่อนใครอย่าลืมนะครับกดติดตามตัวอักษรหรือตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับและหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆน,น้องๆของท่านได้เลยเช่นกันขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม